มาตัดผมกับช่างใหญ่ไม่ใส่แล้วหมวก เดี๋ยวผมจะเสียทรงไม่สวยค่ะ
ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมช่างใหญ่ครับ
ก็เห็นที่ลงไว้อะช่างใหญ่ตัดผมสวยค่ะ
สวยยังไง ดูยังไงว่าสวย
สวยถูกใจถูกใจค่ะถูกใจ
ตัดแล้วตัดตัดตัดแล้วถูกใจใช่ไหม
ค่ะ
ลูกลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากสำโรงค่ะ
แล้วที่สำโรงไม่มีร้านตัดผมยังไงครับ
มีค่ะเยอะแยะ
ทำไมเลือกช่างใหญ่เพราะอะไร
เลือกช่างใหญ่เลย ก็เหมือนเสาะแสวงหาค่ะ ที่ที่ดีกว่า
เหรอ ให้กับตัวเอง
ที่ ใช่
เป็นคนเป็นคนชอบเลือกไหมปกติ
ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
เหรอ
ค่ะ เป็นบางเรื่อง
มันเป็นบางเรื่อง
ค่ะ
อืม แล้ว วันนี้เราตัดผมทรงอะไรกัน
ทรงเสยทุยกลาง
ทรงเสยทุยกลาง
ค่ะ
เก่งมากเลย ดู YouTube มาช่างใหญ่มานานยัง
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ
ดูผ่าน Facebook หรือ YouTube
YouTube
YouTube ด้วย
ค่ะ
Facebook ก็เห็นไหม
เห็นเหมือนกันค่ะเห็นเหมือนกัน
อือหือก็ลูกค้าที่แรกมาไม่มีทรงนะ เป็นผมที่ยาวแล้วงอนเนอะช่างใหญ่ก็เลยไว้จอนกับลากไซแล้วก็ยกทุยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทุยกลางทะลุไปถึงนนไปถึงเชียงรายกัน
ค่ะ
อ่ะลูกค้าเป็นคนมาเป็นคนมาสามที่นะ เกิดที่บุรีรัมย์
อืม
ไปอาศัยอยู่ที่เชียงราย และสำโรงนี่ไปอยู่ที่ไหนอะไปทำอะไรที่นั่นอะ
ก็ทำมาค้าขายนี่แหละค่ะ
มาทำมาค้าขายนะ
ค่ะ
แล้วที่ไหนน่าอยู่เอาสรุปให้ช่างใหญ่ฟังหน่อย ระหว่างเชียงรายสำโรงแล้วก็บุรีรัมย์
ถ้าถ้าจะว่าที่ไหนที่น่าอยู่ก็ต้องสำโรงค่ะเพราะว่า
เหรอดีมันดียังไง
ก็เหมือนมีบ้านของตัวเองอยู่แล้วที่ทำเลทำมาหากินเรามีพร้อมหมดแล้วอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ เออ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 ก็ดีกว่าดีกว่าที่ที่สองที่แล้วนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ทำมาค้าขายขึ้นเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆคุณละมุดเนี่ยอยากอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรร้านตัวเองไหมธุรกิจตัวเองบอกได้เลยนะ ช่างใหญ่เอาไปเผยแพร่ไปลงทุกช่องทางให้ว่าไปเลยอยากจะขายอะไร
ก็ ไม่ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เขาอยู่บ้านขายของชำเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อครับ ถ้าคนสำโรงอยากจะไปอุดหนุนน่ะไปที่ไหนอ่ะ
ซอยเทพารักษ์ห้าสิบสี่ค่ะ
ครับ
เทพารักษ์ห้าสิบสี่
เทพารักษ์ห้าสิบสี่นะ
ค่ะ
อำเภอสำโรง
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
อำเภอเมือง อืมไปอุดหนุนคุณละมุดได้นะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณละมุดมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ค่ะ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้ง